สถานการณ์นะครับในพื้นที่ชายแดนคือณตอนนี้ก็มีรายงานนะครับว่ามีชาวกัมพูชาเนี่ยเขาอยากจะเดินทางกลับไปที่บ้านเกิดของเขา
ค่ะ
เห็นบอกว่าที่ด่านที่จันทบุรีเนี่ยมีชาวกัมพูชาเนี่ยมารอต่อคิวในการเดินทางกลับกันเยอะเลยนะครับไปดูกันหน่อยท่านผู้ชมครับที่ด่านบ้านแหลมบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับมีชาวกัมพูชาที่เดินทางจะกลับไปยังกัมพูชานะลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ยังคงทยอยเดินทางมาข้ามแดนจำนวนมากในทุกวันแม้จะมีการเจรจาหยุดยิงระหว่างสองฝ่ายนะครับซึ่งชาวกัมพูชาหลายคนเนี่ยให้เหตุผลว่ายังไม่มั่นใจในสถานการณ์โดยด่านบ้านแหลมนะครับเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับก็มีชาวกัมพูชาเนี่ยมารอต่อแถวเพื่อจะเดินทางกลับข้ามไปยังฝั่งกัมพูชาเป็นจำนวนมากนะครับส่วนเงื่อนไขในการข้ามแดนที่ด่านบ้านแหลมนะครับและด่านบ้านผักกาดก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือเปิดด่านตอน 9 โมงเช้าแล้วก็ปิดตอนบ่าย 3 ข้ามได้เฉพาะชาวกัมพูชาและคนไทยที่จะเดินทางเข้าประเทศโดยณตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นคือที่จันทบุรีส่วนที่จังหวัดตราดนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เปิดเผยนะครับว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดตราดวันนี้ก็คลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วก็ยืนยันว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไม่มีการปะทะนะครับไม่มีการยิงกันระหว่างทหารทั้งสองประเทศแต่อย่างใดเช้าวันนี้ฝ่ายความมั่นคงก็เลยแจ้งไปยังฝ่ายปกครองจังหวัดตราดให้ผู้อพยพนะครับเดินทางกลับบ้านได้แล้วแต่ยังคงให้ประชาชนเฝ้าติดตามสถานการณ์ต่อไปจากผู้นำชุมชนขณะที่ศูนย์พักพิงอำเภอเมืองตราดนะครับประชาชนก็เริ่มทยอยขนของกลับเข้าบ้านบางคนยังรอการประกาศอย่างเป็นทางการของศูนย์พักพิงนะครับในเรื่องของการให้กลับบ้านส่วนเจ้าหน้าที่ยังคงต้องดูแลผู้อพยพมอบอาหารเครื่องดื่มตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดขณะที่ชาวบ้านที่อำเภอเมืองตราดนะครับก็บอกว่าก็อพยพกันมาตั้งแต่คืนวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับหลังจากได้รับคำสั่งจากผู้นำชุมชนให้อพยพเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็มีการคอยติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะครับเจ้าหน้าที่ก็ดูแลดีนะไม่กังวลอะไรถ้ามีคำสั่งให้กลับบ้านได้ก็พร้อมกลับบ้านตลอดเวลานะครับส่วนที่ศูนย์พักพิงเขาสมิงชาวบ้านก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันแล้วเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีชาวบ้านเนี่ยทยอยเดินทางกลับขณะที่ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดนะครับก็มีการรายงานตัวเลขผู้ได้รับผลกระทบความเสียหายและผู้อพยพนะครับประชาชนใน 15 ตำบล 3 อำเภอได้รับผลกระทบ 17,741 คนมีผู้อพยพไปยังศูนย์ต่างๆจำนวนทั้งสิ้น 4,494 คนนะครับปัจจุบันเนี่ยทุกศูนย์อพยพทั้ง 8 แห่งบางศูนย์ผู้อพยพยังไม่ยอมกลับบ้านเนื่องจากว่ายังไม่มั่นใจในสถานการณ์นะครับ
ส่วนที่กรุงเทพในวันนี้นะคะคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทยพร้อมคาราวานนำโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนและคุณพิชิตชัยมงคลเดินทางเข้าให้กำลังใจทหารชายแดนที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะโดยมีทางด้านพลตรีณรงค์ชัยชัยชนะเลขานุการกองบัญชาการกองทัพไทยได้มารับมอบเอกสารพร้อมกับดอกไม้ คุณจตุพรบอกว่าเมื่อวานนี้การประชุมเจรจาพิเศษระหว่างไทยและกัมพูชาที่มาเลเซีย ประเทศที่ 3 คือจีนกับสหรัฐ มองว่ากัมพูชาที่มีคุณมาเน็ตอยู่ในระดับผู้บัญชาการทหารบก มาประชุมด้วยนั้นมีการทำกันบ้านมา แต่ของเราคนที่ไปเนี่ยอยู่ในระดับของลูกน้องจึงมองว่าไม่มีอำนาจ โดยการเจรจานั้นมีอยู่ 3 เรื่องนะคะ แล้วก็บอกว่ากรณีของการที่จะมีการเจรจาเกิดขึ้นในวันที่ 4 สิงหาคมที่พนมเปญก็มองว่าแค่เลือกสถานที่ก็ผิดแล้ว และหากการเจรจาในครั้งนี้ไม่เป็นผลและทำให้เราอับอาย เราก็ต้องมีการไปดักที่สนามบิน บอกไม่ไว้วางใจในสถานการณ์นี้เด็ดขาด เชื่อว่าบรรดาทหารเองก็ไม่ไว้วางใจในสงครามครั้งนี้เช่นเดียวกัน รวมถึงไม่ไว้ใจการทำงานของรัฐบาล เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะเจรจาภายใต้คำสั่งของใคร เพราะว่าคนที่ไปเจรจาอยู่ในระดับลูกน้องทั้งสิ้น แต่ว่าวันนี้หลักๆ คือมาเพื่อให้กำลังใจทหาร นอกจากนี้ในวันที่ 2 สิงหาคมจะมีการชุมนุมใหญ่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีกครั้งด้วยค่ะ
แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมคุณออมท่านผู้ชมนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยคุณมาริศ
ค่ะ
เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้แถลงยืนยันแล้วนะครับว่าทำเรื่องชี้แจงส่งไปประท้วงกับทางมาเลเซียสหรัฐและจีนแล้วจากการที่ทางกัมพูชาเขาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะครับ
ค่ะ